สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดจะมาแจกอั่งเปา ห้าสิบ บาทนะคะ แต่จะมีกิจกรรมให้สมาชิกนะคะได้ร่วมสนุกกันนะคะ ส่วนกิจกรรมนี้นะคะจะมีเกมอะไรให้เล่นนะคะ เราตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมที่แล้วนะคะ ก็มีสมาชิกเข้าร่วม กันจำนวนมากนะคะ สมาชิกคนไหนนะคะที่ได้รับอั่งเปาไปนะคะ แอดก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนคนไหนที่ไม่ได้รับอั่งเปานะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ในวันนี้ก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้เช่นกันค่ะ ส่วนกฎกติกานะคะ ก็รอฟังกันนะคะ ว่าจะมีกฎกติกาอย่างไรนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วนะคะ มีสมาชิกบางคนนะคะ ตอบถูกก็จริงนะคะ แต่ว่าสมาชิกคือไม่ได้ทำตามกฎนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วแอดถามว่าแอดชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงชนิดไหนใช่ไหมคะ แล้วก็แอดให้เขียนคำตอบ แล้วก็ตามด้วยเบอร์ True Wallet นะคะ ของตัวเองนะคะ แต่บางคนตอบถูก ตอบแค่ว่าแมว แต่ว่าไม่ได้วางเบอร์ Wallet ไว้นะคะ แอดก็ตัดสิทธิ์ไปนะคะ แอดก็จะให้คนที่เขาทำตามกฎนะคะ เพราะว่าแอดก็จะถือว่าเขาดูคลิปจบนะคะ เขาถึงตอบคำถามได้ แล้วก็ทำตามกฎนะคะ ได้อย่างครบถ้วนนะคะ แอดก็จะให้คนนั้นไปนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ แอดก็จะมาทำการถอนนะคะ ถอนเงินจากแอป Tiktok นะคะ เพื่อที่จะไป แจกอั่งเปานะให้กับสมาชิกนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมนะคะ การเล่นเกมกันนะคะ แอดจะถอน ถอนก่อนเลยนะคะ ถอนจากแอปนี้ก่อนนะคะ สำหรับแอป Tiktok ตรงตอนนี้นะคะ ก็ เรายังสามารถที่จะดูคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็สามารถสะสมแต้มนะคะ เพื่อแลกเป็นเงินได้นะคะ วันนี้แอดจะถอน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แอดจะเลือกถอนเข้า True Money Wallet ก็แล้วกันนะ เพราะว่าแอดจะทำการโอนอั่งเปานะให้กับสมาชิกนะคะทาง True Wallet นะคะ ก็กดถอนไปเลยนะคะ อันนี้แอดได้ แอดบัญชีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะถอนมาให้แอดทาง เบอร์ True Wallet เลยนะคะ อันนี้แอดก็ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขับสู่หน้าหลัก เห็นไหมคะ ยอดเงินเข้ามาแล้วนะคะ ตรงมุมบนนี้นะคะ เห็นไหมคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ผ่านแอป Tiktok นะคะ ก็คือเขาโอนเงินให้เร็วมากเลยนะคะ แอดก็ต้องเริ่มสะสมใหม่นะคะ มาดูในส่วนของเกมนะคะ ของเกมการเล่นนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ให้สมาชิกนะคะ กดไลค์นะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนะคะ แล้วก็ Subscribe นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ห้ามแก้ไขคอมเมนต์นะ สิบ นะคะ สิบ คอมเมนต์แรกนะคะ ที่ตอบถูกนะคะ และทำตามกฎนะคะ ก็จะได้รับอั่งเปาไปนะคะ คนละ ห้า บาทนะคะ มีเวลาให้เล่นเกม หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หลังจาก หนึ่ง ชั่วโมง แอดจะทำการเฉลยนะคะ แล้วก็จะทำการ ปิดรับการเล่นแล้วนะคะ ถ้าใครมาตอบถูกทีหลังก็จะไม่ได้รับรางวัลนะคะ มาดูในส่วนการเล่นนะคะ แอดจะถามสมาชิกนะคะว่า คำถามนะคะ ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่แอดชอบมากที่สุดนะคะ คือดอกอะไรนะคะ คือดอกอะไรนะคะ แอดจะมีช้อยให้เลือกสามข้อนะคะ ข้อหนึ่งก็คือดอกมะลินะคะ ข้อสองก็คือดอกลิลลี่นะคะ ข้อสามก็คือดอกกุหลาบนะคะ สำหรับการตอบนะคะ ให้ตอบว่าแอดชอบดอกอะไรนะคะ แล้วตามด้วยเบอร์ True Wallet เหมือนเดิมนะคะ สมมุติว่าแอดชอบ เอ่อ ดอกลิลลี่นะคะ ก็ให้ตอบว่า คำตอบคือดอกลิลลี่ แล้วก็ตามด้วยเบอร์วอลนะคะ สำหรับคนที่ตอบถูกนะคะ แล้วก็ อยู่ในช่วงเล่นเกมนะคะ ภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะ จะได้รับอั่งเปานะคะ ห้าบาทนะคะ แอดก็จะทำการโอนไปให้เลยนะคะ สมาชิกคนไหนนะคะ ที่ตอบถูกนะคะ และได้รับรางวัลไป แอดก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่พลาดโอกาสนะ ก็รอ ก็รอเล่นกิจกรรมหน้านะคะ โอเคค่ะ สมาชิกฟังกฎกติกาให้ดีนะคะ แอดก็จะทวนให้ฟังนะอีกครั้งหนึ่งนะ ก็คือให้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะ ถ้าใครได้กด Subscribe แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ให้กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ห้ามแก้ไขคอมเมนต์นะ ห้ามแก้ไขคอมเมนต์เลย แล้วก็ห้ามคอมเมนต์ว่าเม้นแรกเม้นสองเม้นสามอะไรประมาณนี้ห้ามนะคะ เพราะว่าแอดกองคอมเมนต์นะคะ จะมีแอดคนเดียวที่รู้นะคะ ว่าใครตอบถูก หรือว่าใครมาก่อนมาหลังนะ แอดจะทำการคัดเลือกเองนะคะสำหรับคนที่ตอบถูกนะ ใครที่ตอบถูกแล้วก็แอดทำการ ตรวจสอบการให้รางวัลแล้วแอดถึงจะปล่อยคอมเมนต์นะคะ สมาชิกถึงจะเห็นคอมเมนต์นะ ทำการทำตามกฎกติกาให้ดีนะคะ ก็คือให้ทายมาว่าแอดชอบดอกไม้ชนิดไหนนะคะ แอดชอบดอกอะไรมากที่สุดนะคะ ข้อแรกก็คือดอกมะลินะคะ ช้อยข้อที่สองก็คือดอกลิลลี่นะ ข้อที่สามก็คือดอกกุหลาบนะคะ ให้ทายเข้ามานะคะว่าแอดชอบดอกอะไรมากที่สุดนะคะ แล้วก็ให้ตามด้วยเบอร์ True Wallet นะคะ ฟังกฎกติกาให้ดีนะ เพราะว่าสมาชิกทำผิด ทำทำไม่ถูกกฎหลายคนเลยนะคะ ก็จะพลาดโอกาสได้รับรางวัลไปนะคะ โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าร่วมเล่นกิจกรรมนี้ได้ทุกคนนะคะ มีระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่แอดลงคลิปไปนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ